สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง เอ๊ะนี่มันผักหรือผลผลไม้ สวัสดีครับ พบกับช่อง The Relearner นักเรียนรู้ใหม่ ช่องบริการด้านวิชาการ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีชีวิตและสิ่งต่างๆรอบตัวเรา ที่บางคนก็อาจจะรู้แล้วหรือยังไม่รู้ เรื่องเก่าของใครบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องใหม่ของเรา มาเป็นนักเรียนรู้ใหม่ไปด้วยกันกับผมอาจารย์ต๋อมนะครับผม ถ้าชื่นชอบช่องนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงาน หรือกด thanks เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการทำช่องครับ ขอบคุณมากครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องผักหรือผลไม้นะครับผม อันนี้เป็นผักหรือผลไม้ คำถามนี้นะครับ เราอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างหรือเคยถามคนอื่นเนอะว่าไอเนี่ยมันคือผักหรือผลไม้กันนะ ดังนั้นนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะครับ เรื่องการให้คำนิยามผักและผลไม้กันครับ การจัดจำแนกว่าอะไรคือผลไม้หรือว่าเป็นผักเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับหลักใหญ่ๆสองประการก็คือ หนึ่ง การนิยามตามหลักพฤกษศาสตร์นะครับ กับ สอง การนิยามตามลักษณะการใช้งานในการประกอบอาหาร ซึ่งการจัดจำแนกแบบนี้ ก็ยังเคยถูกตีความด้วยคำวินิจฉัยทางกฎหมายในบางประเทศด้วยนะครับผม ซึ่งการจัดจำแนกว่าอันไหนเป็นผักหรือผลไม้นะครับ จะต้องอาศัยหลักการทั้งทางด้านพฤกษศาสตร์ แล้วก็การใช้งานด้านอาหารร่วมกันนะครับผม จากมุมมองทางพฤกษศาสตร์นะครับ การจัดจำแนกประเภทของผักและผลไม้นั้นจะตรงไปตรงมานะครับ ผลไม้คือรังไข่ที่โตเต็มที่ของพืชดอกนะครับ ซึ่งมักประกอบด้วยเมล็ดนะครับ ด้วยคำจำกัดความแบบนี้จะรวมถึงพืชที่เราคุ้นเคยเช่น แอปเปิลส้มและผลเบอร์รี่นะครับ ที่มันจะดูออกง่ายนะว่าเป็นผลของพืช แต่ก็ยังรวมถึงผลของเอ่อพืชที่เรามักจะกินเป็นผักเช่นมะเขือเทศ แตงกวา แล้วก็พริกไทยนะครับ ซึ่งโดยพื้นฐานเนี่ยทางพฤกษศาสตร์จะเป็นส่วนของพืชที่พัฒนามาจากดอกนะครับผม ซึ่งก็มีเมล็ดอยู่ด้วยก็คือเป็นผลไม้นั่นเอง แต่ว่าเพียงแต่ว่าเรารับประทานเป็นผักนะครับ ในทางกลับกันนะครับ ผักในทางพฤกษศาสตร์จะหมายรวมถึงส่วนอื่นๆของพืชด้วยนะ เช่น ราก ลำต้น ใบ และบางครั้งก็ยังรวมถึงดอกด้วยนะครับผม ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนจัดอยู่ในประเภทของผักในแง่พฤกษศาสตร์ โดยส่วนของพืชเหล่านี้ไม่ได้มีบทบาทโดยตรงในการผลิตเมล็ดพันธุ์ แล้วก็ใช้เพื่อประโยชน์ทางโภชนาการ แล้วก็ทำอาหารเป็นหลักครับ ในขณะที่มุมมองด้านการทำอาหารนะครับ การจัดจำแนกผักและผลไม้ขึ้นอยู่กับรสชาติและการใช้งานมากกว่าเกณฑ์ทางพฤกษศาสตร์นะ โดยผลไม้มักมีรสหวานหรือเปรี้ยว และก็มักรับประทานดิบหรือว่านำไปใช้ในการทำของหวานของว่างแล้วก็น้ำผลไม้นะครับ คำจำกัดความแบบนี้สอดคล้องกับการรับรู้ของผู้บริโภคทั่วไป เช่น สตรอเบอรี่ ลูกพีช หรือองุ่นนะครับ ที่มักมีรสหวาน ในขณะที่ผักนะครับ มักจะมีรสเผ็ดมากกว่าหรือรสหวานน้อยกว่า และมักนำไปปรุงหรือนำไปใช้ในอาหารจานหลักหรือเครื่องเคียง ด้วยการจัดจำแนกประเภทนี้ทำให้ส่วนของพืชต่างๆ เช่นแครอท ผักโขม แล้วก็มันฝรั่งเนี่ยถูกมองว่าเป็นผักโดยไม่ได้คำนึงถึงการจำแนกทางพฤกษศาสตร์ ซึ่งก็หมายถึงผลไม้ในทางพฤกษศาสตร์บางชนิด เช่น มะเขือเทศ ซูกินี่ แล้วก็พริกหยวกนะครับ ที่ในทางการใช้งานก็จะถือว่าเป็นผัก เพราะว่าในบริบทการทำอาหารเนี่ย พืชเหล่านี้จะมีรสเผ็ดร้อนแล้วก็ใช้ในการปรุงอาหารนะครับ นอกจากนี้นะครับยังสามารถมีมุมมองที่สามนั่นก็คือมุมมองทางกฎหมายคำจำกัดความทางกฎหมาย ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะสอดคล้องกับ หลักปฏิบัติด้านอาหารมากกว่า เป็นการใช้เพื่อจัดการกับข้อกังวลทางด้านภาษีศุลกากร และก็กฎระเบียบทางการค้าต่างๆ เช่น ในการนำเข้าและการส่งออกนะครับ ตัวอย่างนั่นก็คือในอเมริกานะครับ ในที่ศาลฎีกาในปี หนึ่งแปดเก้าสาม นะครับ เรื่อง Nix Helden นะครับ ซึ่ง ศาลตัดสินว่ามะเขือเทศเนี่ยควรจัดเป็นผักเพื่อวัตถุประสงค์ในด้านภาษี โดยพิจารณาจากการใช้โดยทั่วไปในการทำอาหารนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะเป็นผลไม้ทางพฤกษศาสตร์ก็ตาม สรุปก็คือในการพิจารณาว่าส่วนของพืชเนี่ยเป็นผลไม้หรือว่าเป็นผักเนี่ยเราจะต้องพิจารณาลักษณะทางพฤกษศาสตร์ แล้วก็ลักษณะการใช้งานในการทำอาหารร่วมกันนะครับ โดยสำหรับเกณฑ์ทางพฤกษศาสตร์ก็จะดูว่ามันพัฒนามาจากดอกของพืชหรือไม่ มีเมล็ดไหมนะครับ แต่ปัจจุบันก็มีผลไม้ที่ไม่มีเมล็ดนะ เช่นแตงโมไร้เมล็ดนะครับผม แต่ว่ามันก็พัฒนามาจากดอกดีนะ แล้วก็เกณฑ์ด้านการใช้งานในการทำอาหารเนี่ยก็จะดูจากว่ามันมีรสชาติหวานหรือเผ็ดนะครับ มีการใช้ในมื้ออาหารอย่างไรนะครับ เมื่อพูดถึงผักและผลไม้นะครับ ในโลกปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นชนิดของผักและผลไม้ที่มีขายในตลาดเนี่ย มีไม่กี่ชนิดเองนะครับผม ซึ่งก็เป็นผลมาจากการปรับปรุงพันธุ์ให้ตรงกับความต้องการของคนเรานั่นเองนะครับ เช่น มะเขือเทศ ข้าวโพด แตงโม ทุเรียนนะครับ ที่หากนำไปเปรียบเทียบกับลักษณะของพันธุ์ป่านะ เราจะพบว่ารูปร่างหน้าตาแล้วก็รสชาติของมันเนี่ยคนละเรื่องกับที่เรากินเลยนะครับผม อย่างในผักบางกลุ่มที่เรากินกันทุกวันเนี่ย แต่บางคนก็อาจจะไม่รู้ว่ามันได้รับการปรับปรุงพันธุ์มาจากบรรพบุรุษเดียวกัน แต่ว่ามีรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง นั่นก็คือผักวงผักกาด โดยเฉพาะเจ้า Brassica oleracea นะครับ ที่มีชื่อวิทยาศาสตร์เหมือนกันเนาะ แต่หน้าตานี่ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ซึ่ง การได้มาซึ่งผักกลุ่มนี้ก็เกิดจากศาสตร์ด้านหนึ่งนั่นก็คือการปรับปรุงพันธุ์หรือว่า plant breeding นะครับ ที่เป็นการปรับปรุงพันธุ์ของพืชให้มีลักษณะตรงตามความต้องการโดยผ่านการคัดเลือก การผสมพันธุ์ การเหนี่ยวนำให้เกิดโพลีพลอยด์ตลอดจนพันธุวิศวกรรมต่างๆนะครับ เพื่อทำให้เกิดความหลากหลายที่น่าทึ่งภายในตระกูลผักกลุ่มนี้นะครับ โดยการคัดเลือกพันธุ์ผักกลุ่มนี้จะมุ่งเน้นที่ลักษณะเฉพาะที่ต้องการนะครับผม อย่างในภาพนี้นะครับ จากบรรพบุรุษเดียวกันนั่นก็คือ Brassica oleracea หรือว่าเจ้ามัสตาร์ดป่านะ นักปรับปรุงพันธุ์ต้องการให้มันมีลักษณะเด่นที่ใบ ก็จะทำให้ได้เป็นต้นผักเคลมานะครับ หรือหากต้องการปรับปรุงให้มีลักษณะของตาดอกที่เป็นลักษณะเด่น ก็จะทำให้ได้ต้นบรอกโคลีแล้วก็ต้นกระหล่ำดอกขึ้นมานะครับ หรือว่าหากต้องการให้ คัดเลือกที่มีลักษณะเด่นที่ตายอดนะครับ ก็จะได้เป็น cabbage หรือว่าหากต้องการให้ได้ลักษณะของรากนะครับ ที่ชัดเจนใหญ่โตก็จะได้เป็นต้น turnip ในขณะที่หากต้องการให้ได้ลำต้นใหญ่โตก็จะได้เป็นต้นโคราบิขึ้นมานะครับผม ซึ่งจากภาพเนี่ยก็จะสะท้อนให้เห็นถึงอิทธิพลของมนุษย์นะครับในการปรับปรุงพันธุ์เพื่อให้ได้ลักษณะที่เราต้องการ แล้วก็เกิดเป็นผลผลิตขึ้นมาในปัจจุบันครับ ในบรรดาพืชกลุ่มนี้นะครับ ผักเคลที่ในปัจจุบันเนี่ยเป็นที่นิยมมากเลยนะในกลุ่มผู้รักสุขภาพ มีการนำมาใช้ในเมนูต่างๆ มากมาย เช่น น้ำสกัดเคล น้ำปั่นเคล สลัดเคล หรือว่าเคลผงนะครับ โดยผักเคลเนี่ยมักได้รับการยกย่องว่าเป็นราชาแห่งผักนะ เนื่องจากมีความโดดเด่นและคุณประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายนะครับ เป็นแหล่งพลังงานนะครับ มีวิตามินต่างๆ เช่น วิตามิน เค วิตามิน A วิตามิน C แคลเซียม โพแทสเซียม แมกนีเซียม แล้วก็ไฟเบอร์ รวมถึงสารต้านอนุมูลอิสระ ควอเซทีน แล้วก็แคมเฟอรอลนะครับ รวมถึงลูทีน แล้วก็ซีแซนทินนะครับผม ซึ่งช่วยดูแลสุขภาพหัวใจ การควบคุมความดันโลหิต ลดระดับคอเลสเตอรอล แล้วก็ป้องกันความเสียหายต่อหลอดเลือด สุขภาพกระดูก การล้างพิษ รวมถึงการป้องกันมะเร็ง โดยการมีการศึกษาพบว่าเจ้าผักเคลเนี่ยมีสารประกอบที่เรียกว่ากลูโคซิโนเลตนะครับ ที่สามารถกระตุ้นเอนไซม์ล้างพิษในตับ รวมถึงช่วยต่อต้านสารก่อมะเร็ง แล้วก็ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้นะครับผม แต่ว่าก็มีข้อควรระวังนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องต่อมไทรอยด์นะครับ เนื่องจากผักเคลเนี่ยมันมีส่วนประกอบที่เราเรียกว่ากอยโทรเจนนะครับผม สารนี้สามารถรบกวนการทำงานของต่อมไทรอยด์นะครับ โดยเมื่อมีการบริโภคในปริมาณที่มากเกินไปนะครับ เจ้ากอยโทรเจนเนี่ยสามารถยับยั้งการดูดซึมไอโอดีนในต่อมไทรอยด์ได้ ซึ่งก็อาจนำไปสู่ภาวะคอพอกได้นะครับ อย่างไรก็ตามการนำผักเคลไปต้มหรือปรุงอาหารนี่ก็สามารถลดปริมาณกอยโทรเจนได้ทำให้ปลอดภัยต่อการบริโภคมากขึ้นนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่เป็นโรคนิ่วในไตก็อาจจะต้องระวังเนื่องจากผักเคลเนี่ยจะมีสารกลุ่มออกซาเลตซึ่ง สามารถทำให้เกิดนิ่วในไตได้นะครับผม แล้วก็นอกจากนี้นะผักเคลเนี่ยมันมีวิตามินเคสูงนะครับ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในเรื่องของการแข็งตัวของเลือดนะครับผม ซึ่งก็จะมีประโยชน์ต่อคนทั่วไป ยกเว้นคนที่รับประทานยาต้านการแข็งตัวของเลือดนะครับ เช่นวาฟารินนะก็มีความจำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงปริมาณวิตามินเคที่รับประทานเข้าไป ดังนั้นก็อาจจะต้องปรึกษาแพทย์หากจะรับประทานผักเคลนะครับ เนื่องจากมันอาจจะไปมีผลกระทบต่อประสิทธิภาพของยานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การรับประทานอาหารใดๆนะก็ควรยึดหลักการรับประทานให้หลากหลายในปริมาณที่พอดี ก็จะลดปัญหาเหล่านี้ได้ครับผม สำหรับช่อง The Relearner นักเรียนรู้ใหม่นะครับ มีความตั้งใจที่จะให้ทุกคนได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เคยรู้แล้ว หรือยังไม่เคยรู้นะครับ ผมก็ขออภัยหากมีข้อผิดพลาดในการทำคลิปนะครับผม แล้วก็หากชื่นชอบช่องนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ